และนี่คือหนึ่งใน 7 สิ่งมหัศจรรย์ของโลกที่ยังคงยืนหยัดท้าทายกาลเวลามานานกว่า 4,500 ปีครับ บอกเลยว่าไม่ใช่แค่สุสานเก่าๆ แต่เป็นผลงานวิศวกรรมที่ล้ำสมัยสุดๆ ในยุคที่ยังไม่มีเครน ไม่มีเครื่องจักรกลหนักครับ เพราะนี่คือพีระมิดแห่งกีซา ความลึกลับที่นักวิทยาศาสตร์ยังถกเถียงกันไม่รู้จบครับ พีระมิดใหญ่แห่งกีซาสร้างขึ้นเพื่อเป็นสุสานของฟาโรห์คูฟูแห่งอียิปต์โบราณครับ มีความสูงเดิมกว่า 146 เมตร ปัจจุบันเหลือประมาณ 138 เมตร เพราะกาลเวลาเล่นงานไปบ้าง ใช้ก้อนหินมากกว่า 2.3 ล้านก้อน แต่ละก้อนหนักเฉลี่ย 2-15 ตันครับ นักวิชาการยังถกเถียงกันจนทุกวันนี้ว่าพวกเขาขนหินยักษ์เหล่านี้ขึ้นไปได้ยังไง ไม่มีเครน ไม่มีรถบรรทุกนะครับ สิ่งที่น่าทึ่ง ลองคิดดูสิครับ เมื่อ 4,500 ปีก่อน คนโบราณอาจจะยังไม่มีไฟฟ้า แต่สามารถสร้างสิ่งก่อสร้างที่ยิ่งใหญ่ จนปัจจุบันเรายังทำได้ยากกว่า บางคนเลยเชื่อว่าอาจจะมีเอเลี่ยนมาช่วยครับ ยิ่งไปกว่านั้น ภายในพีระมิดยังมีห้องลับและทางเดินที่ซับซ้อนเหมือนเขาวงกต ล่าสุดมีการใช้เทคโนโลยีสแกน พบโพรงลึกลับใหม่ๆ ที่ยังไม่รู้ว่าซ่อนอะไรเอาไว้ครับ